สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่รัก วันนี้ก็จะนำเสนอเพลงของคุณครูเอื้อนะครับ ซึ่งท่านได้ล่วงลับไปแล้ว ก็รำลึกถึงเพลงเก่าๆที่เคยฟังตอนเป็นหนุ่ม ไม่มีโน้ตนะฮะไม่มีโน้ตแล้วก็นึกชื่อเพลงไม่ได้ถ้าท่านใด ทราบก็ ช่วยแจ้งให้ทราบด้วยนะครับจะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่ง ลองฟังดูนะครับ ลงเนินนะครับไม่รู้ว่าลงถูกไหม ครับวันนี้ก็ขอจบคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับใกล้เคอร์ฟิวแล้วครับสวัสดีครับ